มีการบอกว่าการ
ครับ
เอ่อ ร่างพรบกลาโหมฉบับนี้เนี่ยมันเป็นการไปตัดลดอำนาจของฝ่ายกองทัพและอาจจะทำให้กองทัพไม่สบายใจ
ครับ ครับ อืม ครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
มันก็เป็นไปได้นะ เพราะอย่าลืมนะครับว่าในอดีตเนี่ยการรัฐประหารหลาย
เออ
ๆ ครั้งเนี่ยมันก็เกิดขึ้นจากกระบวนการที่กองทัพเขารู้สึกว่าเขาถูกแทรกแซงในเช่นการรัฐประหารในปี
กับ อืม
สองพันห้าร้อยสามสิบสี่
กับ
นะในสมัยรัฐบาลพลเอกชาติชายนะครับก็มีประเด็นเรื่องว่ามีความพยายามในการที่จะแทรกแซงกองทัพหรืออะไรต่างๆเหล่านี้
อ่า กับ แต่งตั้งผบ.ทบ.ยุคนั้นเออ
ใช่ใช่ครับเพราะนั้นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะหลายคนอาจจะบอกว่ายุคนี้ไม่มีแล้วรัฐประหารผมไม่คิดอย่างนั้นนะ
ครับ
มันมีได้โดยตลอดนะครับเพียงแต่ว่ารูปโฉมมันอาจจะเปลี่ยนไป
อืม ครับ
นะอาจจะไม่ใช่การรัฐประหารแบบเดิมนะคือในเส้นทาง เก้าสิบสอง ปีประชาธิปไตยเนี่ย เก้าสิบสอง ปีตรงนี้ก็มีเส้นทางของการรัฐประหารที่มันมีพัฒนาการของมันเหมือนกัน
ครับ อือฮึ
นะเราดูย้อนหลังไม่ต้องเอาไปไกลนะครับสัก ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยการรัฐประหารปี
ครับ
สี่เก้า เนี่ยแตกต่างจากการรัฐประหารในอดีตในอดีตรัฐประหารต้องใช้กำลังนะใช้อาวุธใช้กำลังพลไปยึดอะไรต่ออะไรต่างๆนะครับบางครั้งมีการปะทะกันด้วยนะแต่ว่าพอปี
ครับ อืม ครับ
สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เป็นต้นมาการรัฐประหารครั้งนั้นเนี่ยอาจจะถือว่าเป็นครั้งสุดท้ายที่อาจจะมีการใช้อำนาจค่อนข้างจะเข้มข้นนะครับพอมาการรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ปรากฏว่าเป็นการรัฐประหารโดยใช้ดอกไม้ครับมวลชนส่วนหนึ่งปูทางเชื้อเชิญการรัฐประหารเข้ามานะพอรัฐประหารแล้วมีการเอาดอกไม้ไปมอบให้กำลังใจ
ครับ อืม ครับ อ่า ครับ ครับ
นะบรรดาทหารอะไรต่างๆเหล่านี้พอมา สองห้าเจ็ด นะครับก็มีพัฒนาการอีก
อืม
นะคราวนี้รัฐประหารในห้องประชุมเลย
ครับ
ในห้องประชุมเลยครับโดยใช้ไมโครโฟนนะใช้ไมโครโฟนแบบที่เราคุยกันเนี่ยแหละครับคุณคุณใช้ไมโครโฟนแบบเราคุยกันเนี่ย
คุยกันไม่รู้เรื่องเดี๋ยวผมจัดการเอง อ่า ครับ
นะแต่ไมโครโฟนเขามี power กว่าเราเยอะนะฮะ
อืม
กดปุ่มบอกอ่าถ้าคุยไม่รู้เรื่องผมต้องขอยึดอำนาจ
ครับ
มันต่างจากในอดีตไหมใช้ไมโครโฟนยึดอำนาจยึดอำนาจในห้องประชุมเนี่ย
อืม
นะมันตรงนี้เป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นนะครับว่าการรัฐประหารมันก็มีพัฒนาการของมันนะพัฒนาการในลักษณะที่ไม่จำเป็นอาจจะต้องใช้เรื่องของกำลังหรืออะไรเหมือนในอดีต
ครับ
นะดังนั้นเนี่ยจะบอกว่าในประเทศไทยจะไม่มีการรัฐประหารเกิดขึ้นอีกแล้วเนี่ยผมไม่คิดอย่างนั้นนะครับมันมีความเสี่ยงเกิดขึ้นได้ตลอด
อืม เพียงแต่ว่ารูปแบบวิธีการ
ใช่
อาจจะเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย
รูปโฉมอาจจะเปลี่ยนไปใช่ครับ
อ่า ไม่ได้ถือปืนขับรถถังกันออกมาแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะอาจจะใช้อำนาจอื่นเข้ามาแทนที่แต่มันก็คือการยึดอำนาจ
ใช่ครับ อืม
นั่นเอง
ครับ
นะฮะ ซึ่งอาจารย์มองว่าการที่ออกร่างพรบกลาโหมตรงนี้ออกมาเนี่ย แค่นำเสนอเนี่ยมันก็สร้างแรงกระทบให้กับกองทัพไปแล้ว
ก็ต้องระมัดระวัง
ต้องระมัดระวัง
ต้องระมัดระวังครับ
อืม
เพราะว่าอย่าลืมว่ากองทัพเขายังเป็นหน่วยที่ถือกำลังอยู่นะครับ
ครับ
นะแล้วเขาก็ยังมีโครงสร้างองค์กรอะไรต่างๆที่
ครับ
มันเอื้ออำนวยต่อการรัฐประหารได้ตลอดเวลา
ท่าทีของพรรคเพื่อไทยเนี่ยมันมาจากความสัมพันธ์ของพรรคเพื่อไทยกับทางทหารดีขึ้นหรือเปล่าในช่วงหลังอาจารย์ว่า
ครับ คือถ้าความสัมพันธ์ดีขึ้นเนี่ยนะก็ควรจะต้องพูดคุยกันก่อนแล้วให้เกิดเรื่องของความเห็นพ้องต้องกัน
เออ ครับ
ก่อนที่จะเสนอ
อื
นะแต่อันนี้ถามว่ากองทัพเห็นพ้องต้องกันหรือยังเรายังไม่ได้ยินเสียงกองทัพนะ
ครับ
นะว่าผู้นำเหล่าทัพเห็นยังไงกับเรื่องนี้หรืออะไรเงี้ยนะครับเพราะนั้นเนี่ยควรจะต้องมีความเห็นพ้องต้องกันกันก่อน
อืม ครับ